อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็เจอเทอมสองแล้วนะครับ เทอมแรกก็ ห้าสิบ คะแนนก็ครูก็เก็บคะแนนจากแบบฝึกที่เราส่งนะ อ่าส่วน นี้ก็เป็นหน่วยเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ก็เกี่ยวกับแผนที่เกี่ยวกับลักษณะของภูมิประเทศของภาคต่างๆอ่าเกี่ยวความเป็นอยู่อาชีพสังคม อ่าลักษณะทางประเพณี ท้องถิ่นวัฒนธรรม แบบนี้ครับการประกอบอาชีพของแต่ละภูมิภาค แน่นอนแต่ละภาคเนี่ยมีทั้งภาษาความเป็นอยู่อาชีพวัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรต่างแตกต่างกันหมดเลย ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากลักษณะทาง อ่าเขาเรียกลักษณะทาง ภูมิภาคหรือลักษณะทางกายภาพนั่นเองอะ ในคาบเนี่ยที่จริงแล้วถ้าเราเรียนแบบที่โรงเรียนเนี่ยอ่าที่ห้องเรียนของครูห้องสังคมถ้าเธอจำได้ไหมครูติดแผนที่ไว้เต็มเลย เพราะเรื่องภูมิศาสตร์เนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่งอ่ามันยากตรงที่ว่า มันมี ภูมิภาคมีประเทศมีจังหวัดอะไรเนี่ยมันเยอะอ่าในเนื้อหาป .หก เนี่ยเราจะไม่เรียนไปถึง ทวีปอื่น เราจะเรียนแค่ประเทศไทยอย่างเดียวอ่าเดี๋ยวพอเธอขึ้นม .หนึ่ง ม .สอง ม .สาม เนี่ยเริ่มเรียนทวีปเอเชีย ทวีปอเมริกา ทวีปแอฟริกาอะไรแบบนี้ครับแต่นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปนอกนอกนอกประเทศเนี่ยเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับภายในประเทศเราก่อนว่าประเทศเราเนี่ยแบ่งเป็นกี่ภูมิภาคอ่าแต่ละภูมิแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้าง อ่าให้เรามีความรู้ให้เราผ่านตาให้เราเห็น เรารู้ว่าจังหวัดนี้อยู่ภาคไหนอยู่ภาคไหน จะไปจังหวัดนี้ไปยังไงอ่าที่สำคัญคือภาคใต้เรามีกี่จังหวัดครูว่ามีหลายคนตอบไม่ได้ด้วยซ้ำอ่าอะ มาครูเพื่อไม่เสียเวลานะ วันนี้ทำนิดเดียวคลิปก็น่าจะสั้นๆ เพราะว่าแบบฝึกของเราเนี่ยเขาจะให้แผนที่เธอมาแล้วให้เธอเติมลงไปอ่าว่า จุดตรงนี้คือจังหวัดอะไรให้เธอพอผ่านตา ให้เธอพอรู้ว่าจังหวัดพวกนี้เนี่ยให้เธอหาในแผนที่ ซึ่งหนังสือเรียนมันก็มีแล้วอะแจ้งวัตถุประสงค์ก่อนเลย เมื่อนักเรียนเรียนจบนี่ครูอัดคลิปวันพุธนะ เราเรียนกันในวันศุกร์แต่ครูติดภารกิจวันพฤหัส อ่าก็ครูเลยอัดวันพุธแต่เดี๋ยวเราก็เรียนปกตินะ อะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเนี่ยเป้าหมายเรียนรู้เนี่ยนักเรียนจะมีความรู้เรื่องนี้ครับ มีความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับแผนที่ภูมิภาคและจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยอ่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่าครูให้สัมพันธ์กับแบบฝึกหนังสือแบบฝึกเนี่ยครูพยายาม จริงๆเนื้อหามันเยอะนะครูพยายามอ่านแล้วก็สรุปให้เธอเข้าใจได้ง่ายที่สุด แล้วก็ทำแบบฝึกได้ง่ายที่สุดอ่าครูเลยสรุปแบบนี้ อ่าประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะ แบ่งออกเป็น หก ภูมิภาค ตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ เห็นไหมบางทีบางคนว่ามีแค่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ จบ จริงๆแล้วถ้าเกิดเธอแบ่งแบบนี้เนี่ยมันแบ่งอีกประเภทหนึ่งอ่าแบ่งตามลักษณะอื่น แต่ในหนังสือเรียนเราเนี่ยเราจะสอนแบบสากลที่เรียนกันเหมือนกันหมดทั้งประเทศคือ แบ่งได้ หก ภูมิภาคตามลักษณะภูมิศาสตร์ก็คือตามลักษณะทั้งอาชีพทั้งลักษณะกายภาพรวมกันหมดเลยเขาแบ่งออกมาแล้วเป็นหกอ่าอ่ะมาดูภาคเหนือก่อนภาคเหนือเนี่ยมีเก้าจังหวัด เดี๋ยวในแบบฝึกต่อไปเนี่ยเราจะไม่ใช้หนังสือครูจะให้เราเขียนจังหวัดแต่ละภาคส่งครูมาในงานหน้าอ่าให้เธอผ่านตามั่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเรียนที่โรงเรียนเนี่ยครูจะมีคะแนนคะแนนพิเศษให้อ่าว่าจงบอกชื่อจังหวัดนี้เอาทีละจังหวัดเราจะเรียนแบบช้าๆภาคใต้บอกมาสักสองจังหวัดสามจังหวัดอะไรแบบนี้ครับภาคกลางอะไรแบบนี้แต่อ่ะเรียนออนไลน์ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานอ่าคุณสารนี่แหละอีไม่ชัดไม่ไม่ไม่เพราะอ่ามียี่สิบจังหวัดอ่านี่เราออกเฉียงเหนือนะมีจังหวัดเยอะเหมือนกันนะมีพื้นที่มากสุดในประเทศไทยด้วยต่อมาครับภาคตะวันตกมีห้าจังหวัดน้อยสุดเลยภาคตะวันตกเนี่ยเขาอยู่ซีกซ้ายสุดนะมีแค่ห้าจังหวัดอ่าต่อมาอ่าหันทางนี้สี่ภาคกลางครับมียี่สิบสองจังหวัดเยอะสุดเลยภาคกลางเนี่ยเป็นภาคที่มีจังหวัดมากที่สุดต่อมาครับภาคตะวันออกครับมีเจ็ดจังหวัดอ่าลองลงมาจากตะวันตกตะวันตกมีห้าตะวันออกมีเจ็ดส่วนภาคใต้เราครับมีสิบสี่จังหวัดพอรวมกันหมดครับอ่าถ้าใครไม่เชื่อลองบวกดูครับว่าได้เจ็ดสิบเจ็ดไหมที่ครูบอกอ่าอ่ะบอกแล้วครับนี้มันนิดเดียวไม่ยากครูให้เราดูแผนที่ประเทศไทยแล้วก็ให้ผ่านตาให้ตอบแบบฝึกเนี่ยอ่าเป็นแบบนี้เลยแบบฝึกนี่เรียนรู้ประเทศไทยครับเขาบอกว่าเติมชื่อจังหวัดในแผนที่ให้สมบูรณ์เนี่ยเขาจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคะแนนพอดีเลยแล้วก็ให้แผนที่แล้วก็มันหายไปมันหายไปเธอดูแล้วก็มาเติมอ่าข้อละคะแนนไม่ยากคราวนี้แผนที่นี้ถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ที่โรงเรียนนะสบายเลยครูมีแผนที่อันใหญ่เลยแผนที่ประเทศไทยอันเริ่มเทิมเลยอ่าแต่ว่าเราเรียนแบบออนไลน์แต่ไม่ใช่ว่าหนังสือเรียนไม่มีหนังสือเรียนก็มีนี่ครูบอกแล้วทำแบบฝึกหน้าสิบเก้าดูแผนที่ประเทศไทยได้ในหนังสือหน้าร้อยหกสิบหกอ่าหน้าร้อยหกสิบหกนี่หน้าร้อยหกสิบหกเห็นไหมมีแล้วนี่เขาแบ่งตามลักษณะหกภูมิภาคเนี่ยสีเขียวนี่เหนือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าอ้าวอ๋อนี่ตรงนี้ครูลืมชี้หกอ่าหกภูมิภาคเนี่ยมีแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคาบหน้าครูจะให้เราเขียนแต่ละภูมิภาคเนี่ยแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้มันก็มีจังหวัดอะไรบ้างครูจะให้เธอเขียนให้หมดเลย อ่างานนี้ต่อไปครูก็จะเก็บคะแนนเหมือนกัน ให้เราผ่านตา แต่คาบนี้เนี่ยให้เติมสิบข้อง่ายๆก่อนอ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมอ่าครูยกตัวอย่างสักสักสักสองข้อแล้วกันเอาเอาหัวกับเอาท้ายแล้วกันโอเคไหมเอาหัวเอาท้ายแล้วกันอ่ะจริงๆเธอไปดูหน้าร้อยหกสิบหกก็ได้ไม่ยากเรื่องนี้อ่ามาดูนี่เขาบอกว่าเติมชื่อจังหวัดให้สมบูรณ์ บนสุดนี่บนสุดนี่ก็มาเติมครับบนสุดนี้ไม่ต้องดูครูรู้จังหวัดที่สูงสุดของประเทศไทยครับก็คือจังหวัดเชียงอะไรนะเชียงอะไรเชียงรายเขียนไปเลยบอกแค่นี้แหละนี้จังหวัดนี้ก็ไปดูแผนที่อ่ะตรงนี้ใกล้ๆเชียงรายซ้ายมือคืออะไรเนาะใกล้ๆเชียงรายซ้ายมือคืออะไรอ่าดูนี่เห็นไหมเชียงรายที่ครูบอกใกล้ๆเชียงรายซ้ายมือเชียงอะไรนะเชียงอะไรไม่รู้เหมือนกันอ่าไปดูเองอ่าคราวนี้ปิดท้ายนะครูช่วยเธอปิดท้ายอ่าปิดท้ายนี่ข้อสิบเนี่ยเธอดูนะนี่มันชี้มันลากลูกศรไปอ่านี่นี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานจังหวัดนี้คือจังหวัดอะไรขวาสุดเนี่ยขวาสุดเนี่ยครูรู้เลยว่าจังหวัดอะไรอ่าทำไมถึงรู้เหรอก็เพราะว่าครูดูหนังสือมาแล้ว <laughs> อ่านี่ดูขวาสุดเห็นไหมเนี่ยอุบลราชธานีนี่คือขวาสุดอ่าขวาสุดของเราคืออุบลราชธานีนะล่างสุดของเรานาราธิอ่ายะลาแล้วก็มีนราธิวาสตรงนี้มันก้ำกึ่งกันอยู่แต่จริงๆแล้วใต้สุดแดนสยามคือจังหวัดยะลานะอำเภอเบตงนี่คือล่างกว่านราธิวาสอ่านี่บนสุดเราเชียงรายอ่านี่มือครูเลอะกระดานอ่ะโอเคคาบนี้ง่ายๆง่ายไหมคาบนี้ง่ายๆเลยอ่าคาบนี้ให้เติมแค่แบบฝึกแค่นี้แหละนะเธอก็ดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วก็ดูแล้วก็เขียนตอบนะพยายามทำเองนะครับนักเรียนอย่างน้อยเราได้ผ่านตาผ่านผ่านตาผ่านการอ่านผ่านการเขียนนะเธออย่าคิดว่าตอนนี้โรงเรียนเราปิดอยู่นะโรงเรียนเราเปิดแล้วแต่แค่เรียนแบบออนไลน์นะโอเคไหมอย่าอย่าเข้าใจผิดนะอ่ะโอเคก็คลิปนี้ครูก็ขอจบการบรรยายแบบอัดคลิปวิดีโอ YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะขอนักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพนะครับห่างไกลจากโควิดครับสวัสดีครับ